วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูบาร์ของ Blue Label นะครับที่แรกและที่เดียวในไทยนะครับ อยู่บนชั้น 35 ของโรงแรม Park Hyatt นะครับ ตรงเพลินจิต
แต่พี่พา ก็จะเป็น Blue Label Bar ที่มีค็อกเทลจาก Blue Label เนี่ยเป็น immersive room ตัวนี้
โหวิวนี่สุดยอดไปเลยว่ะ
ตัวนี้ที่ผมบอกว่าต้องจองล่วงหน้าครับ มันจะมี mentoring
ห้อง โอเค
ส่วนห้อง Immersive Room ห้องนี้นะครับจะรองรับลูกค้าได้แค่ 6 คนนะครับ ต้องจองมาก่อน และน่าจะต้องมียอด spend ประมาณ 15,000 จนถึง 20,000 บวกบวกๆขึ้นไปนะครับ ห้องนี้ แล้วห้องนี้นะครับก็มีไว้สำหรับเปิดประสบการณ์การดื่ม Blue Label แบบมิติใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น Johnnie Walker Master Cut นะครับมีแค่ 1,000 ขวดในโลกนี้นะครับ มาเมืองไทย 12 ขวดนะครับ อยู่ในบาร์นี้ 2 ขวด แล้วก็มีขายคนทั่วไปอีก 10 ขวดในราคาที่ 99,999 บาทครับ
มัน
แล้วก็หมดไปแล้ว ส่วนในบาร์นี้นะครับขายประมาณ
ในเมืองไทยมีแค่ 10 อันนี้ถ้าเมืองไทยมี12ก็คือ 200,000
200,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็เสิร์ฟ by แก้วนะครับ แก้วละประมาณ10,000ไม่รวม VAT ไม่รวมภาษีครับ
อันนี้ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวหันไปฝั่งนี้
อันนี้ เอาเลยครับ
เก่งมาก
ไปแล้วเดี๋ยว
รับซิกที่ได้ถูกต้องมากน้อง เนี่ยครับมันจะอยู่ภาพสวย
ใช่
อารมณ์ให้มันควันหนักเข้าไปอีก
ใช่ค่ะแบบเพิ่มความ smoke ค่ะ
เอาควันมันมีความหมายของมันอยู่ที่มันเพิ่ม
ครับ
พร้อมแล้วไหมคะ
เดี๋ยวนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อว่าไฮโซนะคะ เราก็จะไป infuse กับตัวเป็น tamarind ค่ะ แล้วก็มีเป็น peanut butter ค่ะ เวลาทานน้องนุ้งแนะนำให้ทานตัวฝั่งที่เป็นด้านช็อกโกแลตก่อนนะคะที่แล้วก็ค่อยกับตัวราสเบอร์รี่ช็อกโกแลตที่วางอยู่บนตัว dry orange ตัวนี้ค่ะ
โอเค
หลังจากที่ลองชิมไฮโซค็อกเทลตัวนี้นะครับผม ก็เลยเข้าใจว่าทำไมถึงต้องเพิ่มควันในตอนสุดท้ายนะครับ เป็นเพราะว่าตอนที่เขาผสมค็อกเทลตัวนี้เนี่ยกลิ่นควันของ Blue Label เนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์ของ Blue Label มันหายไปครับผม เลยต้องเพิ่มควันในตอนสุดท้ายมาเพื่อให้มันครบครับผม